หน้าที่หลักๆแล้วของนักสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ในโรงพยาบาลต้องทำอะไรบ้างคะ
ในเรื่องของการช่วยเฉพาะหน้าแล้วอะค่ะ มันเป็นเพียงบรรเทาเบื้องต้น แต่การทำงานของเราทำงานกับผู้ป่วยและครอบครัว
ค่ะ
ภายหลังการรักษาและให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ สิ่งหนึ่งที่เรา concern คือคุณภาพชีวิตที่เราบอกไป
คือคิดไปคิดมานั้นมีความรู้สึกว่าพี่เกียร์ทำงานตรงนี้แล้วพี่เกียร์เครียดไหมคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Police Talk นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์นะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะส่วนในวันนี้ค่ะรายการ Police Talk ของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่แนนว่าน่าจะได้สาระแล้วก็ความรู้กันมากเลยทีเดียวค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเวลาที่เราไปโรงพยาบาลนะคะส่วนใหญ่คุณผู้ชมรู้จักใครไปโรงพยาบาลแน่นอนว่าเรารู้จักคุณหมอเรารู้จักพยาบาลเรารู้จักบุคลากรทางด้านการแพทย์ใช่ไหมคะแต่ว่ามีอีกหนึ่งสายงานที่อยู่ในโรงพยาบาลซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแนนเองเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่แนนก็ไม่ทราบว่าสาขาวิชาชีพนี้มีอยู่ในโรงพยาบาลด้วยหรอแล้วมีความสำคัญอย่างไรมาช่วยเหลือผู้ป่วยในด้านอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามรับชมกันนั่นก็คือเอ่อเป็นนักสังคมสงเคราะห์นั่นเองคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะคะแนนพาคุณผู้ชมมารู้จักกันนะคะวันนี้แนนอยู่กับพันตำรวจโทหญิงณัฐประภัสสุขเกษมค่ะนักสังคมสงเคราะห์สัญญาบัตรสองกลุ่มงานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลตำรวจค่ะวันนี้พี่เกียร์อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแนน สวัสดีค่ะ
อินเอ่อเป็นอีกหนึ่ง อี พี ค่ะพี่เกียร์ต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ยจะเป็น อี พี ที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักนักสังคมสงเคราะห์ที่เข้ามาทำงานกับโรงพยาบาลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวแนนเองแน่นอนว่าแนนก็ไม่รู้จริงๆ <laughs> เหมือนที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะคะคือแนนก็ไม่ทราบว่าในโรงพยาบาลเนี่ยจะมีนักสังคมสงเคราะห์ด้วยเหรอเพราะว่าเราจะรู้แค่ว่าอาจจะมีคุณหมอที่เป็นคุณหมอด้านจิตเอ่อจิตแพทย์และหลังจากนั้นก็อาจจะมีนักจิตวิทยาแต่ว่านักสังคมสงเคราะห์ก็คืออีกหนึ่งสายงานที่อยู่ในโรงพยาบาลทีนี้อยากให้พี่เกียร์อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าหน้าที่หลักๆแล้วของนักสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ในโรงพยาบาลต้องทำอะไรบ้างคะ
แพทย์ นักสังคมสงเคราะห์เองก็ต้องบอกแนนว่าเราเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ
ค่ะ
ทางการแพทย์อีกหนึ่งสายงานนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือ support ทีมแพทย์และพยาบาล
ค่ะ
นะคะ ที่จะที่จะช่วยผู้ป่วยและครอบครัวที่มีปัญหาอุปสรรคในการรักษาของแพทย์นะคะ เราก็จะช่วยไปทำงานตรงนั้น
อืม
ผู้ป่วยท่านใดที่ประสบปัญหา เราจะอยู่ตรงนั้น การทำงานก็จะมีรูปแบบการทำงานที่หลากหลายแตกต่างไปตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจเองเราเป็นโรงพยาบาลฝ่ายกายนะคะรักษาในเรื่องจะเป็นทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นสูสันเม็ดเด็กที่เรารู้จักกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรงพยาบาลที่รับตรวจผู้ป่วยทางคดีนะคะผู้ป่วยทางคดีนี้ก็เป็นประเด็นที่รู้สึกว่าเป็นปริมาณงานของเราที่ค่อนข้างจะโอเวอร์โหลดเรารับปริมาณผู้ป่วยทางคดีค่อนข้างสูงมากในแต่ละปีนะคะที่จะช่วยผู้ป่วยในเรื่องของผู้ที่เป็นเหยื่อที่ถูกกระทำความรุนแรง
อา ค่ะ
ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางเพศทางร่างกายหรือแม้แต่ถูกทอดทิ้งรวมไปถึงการค้ามนุษย์เพราะเรามีศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลตำรวจนะคะนักสังคมสงเคราะห์ก็เป็นหนึ่งในนั้นของทีมที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยรวมถึงครอบครัว เพราะเราเชื่อว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้องค์ประกอบของความเป็นมนุษย์เนาะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม
อืม ค่ะ
เราทำงานกับมนุษย์คนเดียวไม่ได้มนุษย์อยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมอยู่กับชุมชนทำยังไงให้คนไข้ของเราเมื่อกลับคืนสู่ครอบครัวหรือชุมชนแล้วเขาสามารถใช้ชีวิตได้ปกติมากที่สุด
อืม
เราทำงานกับสุขภาวะของเขาเราทำงานกับการ
ค่ะ
กับปัญหาที่เขาเผชิญให้เขาก้าวผ่านข้ามผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
อืม
ก็เลยจะบอกว่าหน้างานของเราหลักๆอะค่ะเราก็จะปฏิเสธไม่ได้ว่าการสงเคราะห์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะมากกว่าการที่เราจะให้บริการในเรื่องของสิทธิสวัสดิการแล้วนะคะเราเชื่อว่าถ้าปัจจุบันนี้ค่ะรัฐไทยเรามีสวัสดิการ
ค่ะ
ของระบบสุขภาพให้ก็คือการรักษาโดยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติถ้าคุณเป็นคนไทยรัฐสวัสดิการนี้ก็ทำให้คนไทยทุกคนได้เข้าถึงการบริการทางสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีสิทธิ์คุณใช้สิทธิ์ได้แต่อย่าลืมว่าทุกสิทธิ์ก็ไม่ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม
นะคะแน่นอนว่าอะไรที่ พึงเบิกพึงได้พึงมี แพทย์และพยาบาลก็จะจัดบริการให้แต่บางทีอะค่ะยาบางตัวคนไข้ทานไปอาการไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อุปกรณ์บางตัวคนไข้ใช้ไปแล้วมันจะทำให้คนไข้กลับมาใช้ชีวิตภายหลังการรักษาลำบากขึ้นแพทย์อาจก็จะมีในเรื่องของการใช้ยาในเรื่องของยาพิเศษหรือเรียกว่ายานอกบัญชียาหลักหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นอุปกรณ์พิเศษขึ้นมา
อืม อืม อา
ซึ่งมันเป็นความจำเป็นนะในบางเคสมันเป็นความจำเป็นที่ต้องใช้ตัวนี้จริงๆเนื่องจากว่าปัจจัยของคนไข้เองอะค่ะไม่สามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็น standard ได้ที่ในในเรื่องของสิทธิ์ที่จะเบิกได้อะค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยข้อจำกัดของอายุหรือโรค
อืม
ทำให้เขาต้องใช้อุปกรณ์พิเศษก็อาจจะมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายตรงนี้มา ถ้าผู้รับบริการหรือผู้ป่วยเรามีศักยภาพคงจะไม่ถึง ไม่เข้าถึงการบริการของนักสังคมแน่นอนแต่ผู้ป่วยที่มีปัญหานี่แหละค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาทางด้านสังคมเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็จะเข้ามาพบกับเราในการส่งปรึกษาตามระบบของทีมแพทย์และพยาบาลเพื่อมาปรึกษาในเรื่องของ
อืม
ค่าใช้จ่ายส่วนเกินสิทธิ์ต่างๆนะคะเป็นการสงเคราะห์
อืม
บรรเทาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะคะในบางเคส
ค่ะ
ว่าในเรื่องของการช่วยเฉพาะหน้าแล้วอะค่ะมันเป็นเพียงบรรเทาเบื้องต้นแต่การทำงานของเราทำงานกับผู้ป่วยและครอบครัวภายหลังการรักษาและให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสิ่งหนึ่งที่เรา
ค่ะ
concern คือคุณภาพชีวิตที่เราบอกไปการทำงานระหว่างนี้ทุกเส้นทางที่เราจะเจอกับคนไข้และครอบครัวเราต้องใช้ทักษะทักษะองค์ความรู้นะคะ
ค่ะ
และก็หลักการทางสังคมสงเคราะห์ ทุกทุกอย่างที่เราได้เอ่อได้ได้เป็นชุดประสบการณ์ที่นักสังคมสงเคราะห์ได้เรียนรู้มาค่ะในการจัดการแต่ละเคส แน่นอนว่านักสังคมสงเคราะห์ในโรงพยาบาลตำรวจเราทำเป็น case work ก็คือ case by case นะคะกับ
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยโดยตรงรวมถึงกับครอบครัว
ค่ะ อืม
หน้างานของเราถ้าจะยกตัวอย่างก็ก็คงจะขอเป็น ผู้ป่วยที่ มีปัญหาในเรื่องของไม่มีเอกสารแสดงตัวบุคคลมา admit ฉุกเฉินมาอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
นักสังคมไม่สามารถ identify ตัวตนได้ว่าเอ่อเขาคือใคร
อา
อย่างไร เราก็จะทำงานร่วมกับทีมพยาบาลอยู่แล้วว่าต้องแน่นอนว่าตอนมา อี อาร์ เขาก็ต้องแฟกข้อมูลไม่ได้คนไข้ไม่ได้สติแล้วต้องการรักษาด่วนไม่มีเอกสารแสดงตัวบุคคลพยาบาลก็จะแจ้งมายังนักสังคมสงเคราะห์แล้วว่ามีผู้ป่วยถ้าเป็นตามแบ่งตามเพศนะคะว่าชายไม่ทราบชื่อสกุลมา admit อยู่นะคะตอนนี้จะส่งเข้าวอร์ดและส่วนใหญ่การทำงานเบื้องต้นนะคะก็จะมีการส่งเวรกันในภาษาของทีมแพทย์นะคะว่าส่งเพนไว้ว่าประสานนักสังคมสงเคราะห์ติดตามญาติแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบุตัวตนของคนไข้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราไม่รู้ว่าตัวคนไข้นั้นเขาคือใครมายังไงเพราะว่าเราต้องเชื่อมโยงไปกับการใช้สิทธิ์ของเขาถ้าเรารู้ตัวตนเขาเขาจะได้ซึ่งสิทธิ์นะคะเป็นการพิทักษ์สิทธิ์ของนักสังคมสงเคราะห์ให้กับผู้ป่วยด้วยพอเรารู้ตัวตนใช้สิทธิ์ได้แล้วก็ทำงานกับครอบครัวต่อว่าจะยังไงแต่หลายๆครั้งกับว่ามันไม่ได้ง่ายเลยเพราะบางคนคนไข้
อืม อืม
บางครั้งการทำงานกับผู้ป่วยที่ไม่มีอะไรมาเลยมันก็แบบรู้สึกว่าเคว้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องต้องรอรอให้ทีมแพทย์รักษาผู้ป่วยจนอาการดีขึ้น
ค่ะ อา
ทุเลาลงเราเลยถึงเข้าไป แนะนำตัวทำความรู้จักแล้วก็สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้เขาบอกเล่าเปิดเผยข้อมูลนะคะสัมภาษณ์ข้อมูลจากการที่เราได้ไปพูดคุยเผชิญหน้ากันให้เขาเปิดเผยข้อมูลต่างๆแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวจนทำให้เกิดกระบวนการช่วยเหลือต่อไป
ค่ะ
นักสังคมสงเคราะห์เองก็ต้องทำหน้าที่การประเมิน
อืม
สภาพปัญหาและความต้องการของผู้ป่วยนำไปสู่การช่วยเหลือการติดตามญาติ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกได้ว่าถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกได้ว่าชื่อสกุลอะไร
อา ค่ะ
ชื่อสกุลไม่เพียงพอเคยเคยไปทำงานแล้วเจอว่าชื่อสกุลเดียวกันมีอยู่ห้าคน
อาใช่
ในระบบข้อมูลฐานของสุขภาพของโรงของสปสชหรือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเราก็ต้องมาอ่า
ค่ะ ค่ะ
specific ไปอีกต้องสอบถามไปอีกอะค่ะว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรหรือเกิดเกิด
ชื่ออะไร
เกิดที่ไหนเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนไป
ที่ไหน อืม
จนไปได้ว่าโอเคคนไข้จะเชื่อมโยงได้แต่บางคนนะคะถ้ามีปัญหาสุขภาพจิต
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นงานที่ท้าทายนักสังคมอีกเหมือนกันว่าถ้าคนไข้ดูไม่สมเหตุสมผลและดูตอบไม่ตรงคำถามและ
อา
เราก็ต้องมีหน้าที่ประเมินและส่งต่อ
ค่ะ
consult จิตแพทย์ต่อเพื่อให้อาการของเขา improve แล้วก็ สามารถตอบคำถามได้ตรงประเด็นมากขึ้นก็คือต้องให้เขารักษาก่อนต้อง treatment ในเรื่องของยาก่อนในเรื่องของภาวะจิตเวชแล้วเข้าไปทำงานต่อจริงๆมันก็ต้องใช้เวลานะคะก็เราทำงานด้วย ทักษะหรือองค์ความรู้ที่มี และก็สัมพันธภาพที่ดีกับคนไข้เพื่อให้เขาเปิดเผย บอกเล่าเรื่องราวของเขา แล้วก็ให้เขาเปิดประตูเข้าไป ให้เราได้มีพื้นที่ตรงนั้น และช่วยเหลือเขาอย่างเป็นระบบค่ะ
ค่ะ อืม แสดงว่าเวลาที่ผู้ป่วยมาบางคนอาจจะไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเลย
ใช
หรื่อบางคนเนี่ยโทรศัพท์มือถืออาจจะตกหายระหว่างที่เกิดอุบัติเหตุ
หาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่าบุคคลคนนี้เป็นใคร เพราะบางคนมาแบบไม่ได้สติแล้ว
ใช่ ไม่ได้สติแล้ว
ก็ต้องประสานที่นักสังคมสงเคราะห์และหลังจากนั้น
ใช่ สงเคราะห์มาช่วย
คือหลังจากที่บุคลากรทางการแพทย์ทำการช่วยเหลือเสร็จแล้ว ก็ให้นักสังคมสงเคราะห์เข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยดูแลสอบถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน คือถามรายละเอียดแบบนี้ใช่ไหมคะ
และ เพื่อจะเชื่อมโยงในเรื่องของการใช้สิทธิการรักษาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขด้วย
อืม อืม อืม
พอใช้สิทธิ์ได้ละโอเคละแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะ ถ้าเขาเป็นคนไทย แต่ถ้าเป็นต่างชาติล่ะคะ
อืม
พอเจอกับต่างชาตินี่ก็จะ concern ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการ ถ้าเขาไม่มีประกันชีวิตที่จะเข้ามา
อา ค่ะ
ถูกกฎหมายนักท่องเที่ยว โอเค ถ้าเขามีพาสปอร์ตประสานสถานทูตได้ เพื่อให้ช่วยเหลือติดตามญาติ
อา ค่ะ
และก็ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นก็จะได้ญาติจะได้มาช่วยกัน support รวมไปถึงการรับผู้ป่วยกลับในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางได้เองอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็ติดตามญาติมารับผู้ป่วยว่าผู้ป่วยประสบปัญหาสุขภาพอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ
ม
ก็ประสานสถานทูต เราก็ทำงานกับเครือข่ายที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยเช่นกันนะคะ
อืม
รวมไปถึงในเรื่องของเอ่อการภาษาเนาะ บางทีถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ยังได้ แต่บางทีถ้าเป็นภาษาที่ ที่ที่พี่เกียรติเคยเจอเจอผู้ป่วยอยู่ตรง อ่า มณฑลที่ในในแถบเชงกิสข่านหรือเปล่าคะตรงนั้นนะคะ ซึ่งซึ่งมันเป็นแบบไม่มั่นใจเขาใช้ภาษาอะไรอ่ะ
เขาใช้ อืม
เลยเลยเราต้องเราเลยต้องทำงานกับเครือข่ายที่บอกแล้วค่ะ สถานทูตก็จะมีบทบาทสำคัญมากๆ ท่านกงสุลหรือเจ้าหน้าที่สถานทูตก็จะมารับแจ้งจากเราไป
อืม
เขาก็มีหน้าที่ในการที่จะมาเยี่ยมเยียนประสานงานและพูดคุยกับผู้ป่วยรวมไปถึง
อืม
พูดคุยในเรื่องประเด็นความต้องการนะคะ สภาพปัญหาความต้องการของผู้ป่วยเพื่อที่จะ
อืม
matching กับปัญหาที่สอดคล้องกับความต้องการกับคนไข้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยติดตามญาติหรือบางทีก็พบว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวนะ จริงๆเขามีเพื่อนอยู่นะ ช่วยตามเพื่อนให้หน่อยได้ไหมอยู่ที่นี่ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
ปัญหาก็คือภาษาก็จะเป็นอุปสรรคเหมือนกัน แต่ดีว่านี่แหละค่ะ
อืม
เรามีเครือข่าย เราทำงานพร้อมกับเครือข่าย เรามีทีมเวิร์คที่ดี ทำให้หลายๆปัญหาที่มันเหมือนจะไม่มีทางออกเหมือนจะรู้สึกว่าโอ๊ย
ทางออก <chuckles> มันก็แก้ได้อา
รับมือยังไงบางทีมันก็มันก็แก้ได้ จริงๆเรามีทีมเวิร์คที่ดีค่ะ
อืม
สานสัมพันธ์ของคนทำงานทั้งในและนอกอะค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้การช่วยเหลือคนไข้เป็นไปในในทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมจริง ๆ แล้วดูงานเยอะมากนะคะ <chuckles> งานเยอะมากนะคุณผู้ชม
ใช่
อันนี้เราแค่พูดถึงกรณีผู้ป่วยในเคสธรรมดานะคะ อย่างเช่น เป็นผู้ป่วยที่มาแล้วไม่สามารถระบุตัวตนได้
อืม
หรือเป็นผู้ป่วยเข้ามาที่ระบุตัวตนได้ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้สิทธิ์นะคะ คือเหมือนที่พี่เกียร์บอกไปแหละว่าบางทีเนี่ยใช้สิทธิ์ได้ไม่ทั้งหมด ไม่ครอบคลุมทั้งหมด เนื่องจากว่าสภาพการรักษาเรื่องของยาหรืออุปกรณ์ต่างๆ มันอาจจะอยู่นอกบัญชีหลัก ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเบิกได้
อืม
ถ้าบางครอบครัวเนี่ยเขาไม่เข้าใจ คุณหมอไม่เข้าใจพยาบาลก็อาจจะต้องมีการประสานให้นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยมาช่วยดูแลมาช่วยพูดคุยว่าทำไมถึงจะต้องมีเหตุผลแบบนี้ทำไมถึงจะต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มหรือแม้แต่กระทั่งอาจจะช่วยเหลือทางด้านการเงินช่วยประสานอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ บอกว่าเรา เรามองว่าการสงเคราะห์เป็นที่พี่บอกไปแล้วค่ะ เราบรรเทานะคะ
อืม
ความ อ่า บรรเทาปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่เราไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น
ค่ะ
เราทำงานต่อกับผู้ป่วยและครอบครัวเพื่อคุณภาพชีวิต
อืม
อย่างน้อยว่าเขาต้องเข้าใจว่าเขาต้องเผชิญกับโรคอะไร
อืม ค่ะ
โรคเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตยังไงบ้าง แล้วเขาต้องใช้ อ่า ทีมสหวิชาชีพมาช่วย support
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหน บางคนเหมือนเป็น stroke มา อ่า ภาวะหลอดเลือดสมองตีบอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเข้าการรักษาไม่ทันก็จะมีในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวครึ่งซีก อ่อนแรงครึ่งซีก หรือการกลืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนแล้วพอเราเห็นปัญหาตรงนี้นักกายภาพต้องเข้ามาแล้ว นักกิจกรรมบำบัดต้องเข้ามาแล้ว
อืม
กิจกรรมที่คนไข้สามารถที่จะกลืนเองกินเองได้โดยการใช้ช้อนตักทานไม่ได้ อาจต้องเป็นการฟีดทางสายยางหรือเปล่า ถ้าเป็นการฟีดนักโภชนาการก็ต้องเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือคนไข้
อืม
อย่างที่บอกค่ะ เราทำงานเป็นทีมสหวิชาชีพในระบบสุขภาพเพื่อผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางค่ะ
อืมทีนี้ตอนช่วงต้นรายการคุณผู้ชมค่ะพี่เกียร์มีพูดถึงเรื่องของศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลตำรวจ่อันนี้เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกศูนย์พึ่งได้มันก็ศูนย์พึ่งได้จริงๆนะเพราะว่าเป็นการรับผู้ป่วยที่มาจากเอ่อคดีถูกต้องไหมคะ
ใช คดีใช่ค่ะ
ซึ่งแนนจะบอกว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะในสังคมไทยของเราอ่ะมันมีคดีเกิดขึ้นมีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมากจริงๆข่าวที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันไปมันอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆในสังคมที่เราเห็นนะคะแต่ทางด้านนักสังคมสงเคราะห์เองเนี่ยเขาจะเห็นว่าในสังคมนี้มันมีอะไรหลากหลายครอบครัวมีหลายประเภททุกอย่างมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องมีคนเข้ามา support มีคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลหลังจากที่บางทีมีคดีความเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นมีปัญหาทางเรื่องครอบครัวโดนคุณพ่อคุณแม่ทำร้ายนะคะหรือว่ามีโดนคุกคามทางเพศมาอันนี้ก็จะต้องส่งต่อมาแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ เราเป็นฟันเฟืองหนึ่งของทีมศูนย์พึ่งได้ค่ะ โรงพยาบาลตำรวจได้คอยช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย
ค่ะ
เรื่องเพศ หรือการค้ามนุษย์นะคะ
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เลือกปฏิบัติกับเป็นเพศหญิงเพศชาย หรือจะเป็นเพศทางเลือกรวมไปถึงต่างชาติ ต่างด้าว แรงงาน แล้วก็มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับประเด็นค้ามนุษย์ด้วยนะคะ ที่เราทำงานกันเป็นทีมตรงนั้น
ค่ะ
โดยมีทีมสุขภาพค่ะ ก็คือนิติแพทย์ พยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยา ที่จะคอยช่วยให้คนไข้อะค่ะ ได้ เอ่อ บำบัดฟื้นฟูในเรื่องของสภาพจิตใจ แน่นอนว่าทางกายเขาได้ตรวจรักษาและเก็บข้อมูลหลักฐานทางคดีแล้ว เมื่อมาสู่ศูนย์พึ่งได้ก็จะประเด็นในเรื่องของสุขภาพ โดยมีทีมพยาบาล ที่จะคอยแนะนำในเรื่องของการรักษาสุขภาพ ภาวะติดเชื้อ หรือโอกาสที่จะมีการตั้งครรภ์กรณีถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นความรุนแรงในครอบครัว
อา ค่ะ
ก็จะมีการ consult ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของบาดแผลที่เกิดขึ้นถ้ามีนะคะแล้วก็ส่งในเรื่องของการฟื้นฟูทางด้านจิตใจให้กับนักจิตวิทยา
อืม
รวมถึงนักสังคมสงเคราะห์เองก็จะมีบทบาทในเรื่องของการแน่นอนแหละเราก็ต้อง empowerment หรือสนับสนุนด้านจิตใจเขาเช่นเดียวกัน แต่ในรูปแบบที่ เป็นประเด็นทางโซเชียลที่ค่อนข้างเยอะหน่อย เป็นประเด็นทางสังคมที่เยอะ และก็มีประเด็นกฎหมายเบื้องต้น
อืม
ที่จะคอย support เขาว่าถ้าวันนี้มันเป็นคดีแล้วนะคะ เนื่องจากมีการแจ้งความแล้ว
ค่ะ ค่ะ
การดำเนินคดี การที่จะเตรียมความพร้อมผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม
มันจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
รวมไปถึงการแนะนำสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้ทางกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
เขาคือผู้เสียหายหรือพยานเป็นเหยื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
ของเอ่อเป็นเหยื่อซึ่งไม่ใช่ผู้กระทำเนาะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราทำงานกับเขาอะค่ะ การสร้างความเข้าใจ การสร้างความตระหนัก การสร้างขวัญและกำลังใจ
อืม
ให้เขารู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้กระทำผิด เขาเป็นผู้เสียหาย เขามีสิทธิ์ มีสิทธิ์ แล้วก็มีพลังที่จะต่อสู้เพื่อตัวเขาเอง รวมไปถึงครอบครัวหรือชุมชน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่แต่ละคนเผชิญมันสร้างบาดแผลให้เขามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
แต่เราเองต้องเป็นคนหนึ่งที่จะคอย support เขา ให้กำลังใจเขานะคะ แต่กระบวนการ process นั้นกว่าจะได้มาก็เช่นเดียวกันค่ะ เกียร์เกียร์เชื่อในเรื่องของพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ นักสังคมสงเคราะห์เอง การจะพูดคุยกับเคสที่มีความละเอียดอ่อนอย่างผู้ป่วยทางคดีได้อะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ที่จะเจอในการทำงานคือเราจะทำงานแล้วพูดคุยกับคนไข้ใช้เวลานานมาก เพราะเราต้องเราเราต้องให้เขาเปิดประตูอย่างที่เกียร์บอกว่าเขาต้องเปิดใจกับเราก่อน
อืม
เราต้องเป็นคนหนึ่งที่เขาไว้วางใจและพูดคุย พูดคุยเปิดเผยตรงไปตรงมา เพราะกว่ากว่าจะเจอเราอย่างที่พี่บอกน้องแนนนะคะว่า
ค่ะ
ไปเจอนิติแพทย์ละ
อืม
ตั้งแต่ที่ อี อาร์ แล้วชุดข้อมูลเดิมๆที่มีการสอบถามกันมา
ค่ะ
พยาบาลต่อแล้ว
อืม
พยาบาลก็จะมีชุดข้อมูลชุดข้อมูลเดิมๆว่าเจออะไรมาใครทำเมื่อไหร่อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
มาเจอเราเราจะไม่ได้มุ่งเน้นประเด็นคำถามแบบนั้นละ เราจะทำงานกับอารมณ์ความรู้สึกเขาก่อน สบายดีไหมหรือหนูโอเคหรือเปล่า วันนี้หนูรู้สึกยังไง
อืม
ใช่ไหมคะ เราก็จะทลายกำแพงทีละเล็กทีละน้อย ให้มองว่าสิ่งนี้อะค่ะ วันนี้ที่เรามาคุยกัน เจ้าหน้าที่หรือนักสังคมสงเคราะห์มาเพื่ออะไร
อืม
แนะนำในเรื่องของสิทธิประโยชน์ข้อกฎหมายเบื้องต้นนะคะให้กับเขา
ค่ะ
ให้เขาได้รู้ว่าวันนี้อะค่ะ เขามีสิทธิ์มีเสียงนะ เขาเป็นเหยื่อและเขามีคนที่คอยจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดเส้นทาง พี่เกียร์จะพูดเสมอว่าวันนี้ วันนี้มีอะไรคุยกับพี่เกียร์แล้วพี่เกียร์ก็จะเป็นคนดูแล
อืม
คือการทำงานเราจะเป็นเคส by เคสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ภายใต้จรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์เราไม่สามารถเปิดเผยที่ไหนได้อยู่แล้วในการทำงานไม่ได้ออกสื่ออยู่แล้วค่ะ ให้เขาไว้วางใจ พื้นที่ที่ปลอดภัย ห้องที่พูดคุยก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ บรรยากาศที่เป็นกันเองสบายๆ ข้อมูลตรงนั้นเราจะได้ได้จากผู้ป่วยค่อนข้างเยอะ
อืม
และอย่างที่บอกมันไม่ใช่ผู้ป่วยคนเดียว ครอบครัวเขาล่ะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นักสังคมทำงานกันหมดเลย จนมีเพื่อนต่างวิชาชีพอะค่ะ พี่ๆพยาบาลก็บอกว่าแพทย์พยาบาลทำงานจบ นักสังคมสงเคราะห์ยังไม่จบนะคะ พี่เกียร์คุยแล้ว
อืม
พี่เกียร์ประเมินแล้ว ถ้าผู้ป่วยเป็นผู้เยาว์หรือเป็นเด็ก และผู้กระทำเป็นคนในบ้าน
ค่ะ
มีความเสี่ยงที่จะถูกกระทำซ้ำ
ค่ะ
พี่เกียร์ก็ต้องประเมินแล้วว่า เอ๊ะ อยู่ในบ้านแล้วเสี่ยงที่จะถูกซ้ำ เราต้องทำยังไง ต้องสร้างความเข้าใจกับคนดูแลค่ะ
อืม
หรือผู้ปกครองของเขาว่ามี เอ่อ มีอำนาจในการที่จะปกป้องดูแลมากน้อย หรือมีการบริหารจัดการ จริงๆอะค่ะ เราทำงานกับครอบครัวก่อน ไม่ใช่ว่า
อืม
เอ่อ เห็นความเสี่ยงแล้วเราจะแยกเขาออกมาจากครอบครัวเลย เราต้องหาทรัพยากรของเขาก่อนว่าเขามีทรัพยากรทางสังคมอะไรบ้าง
อืม
บางทีมีเครือญาติที่ดีเนาะ แม่ยังมีพี่สาวแม่ อ่ะ เดี๋ยวไปอยู่กับป้าก่อน อ่ะเด็กจะรู้สึกว่ามัน
อืม
เส้นบางๆที่มันแบบกลัวว่ามันจะขาดไปเราสายสัมพันธ์นะคะ มันจะไม่ได้เจอแม่เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อาค่ะ
อ่ะแต่ถ้าไป ไป ไปหาป้าก่อน อ๋อโอเค ป้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ต้องมาเยี่ยมกับป้านะ แล้วป้าก็โอเคที่จะคอยดูแล
อือ ๆ
support ได้ แต่หลายๆเคสมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น มันอาจจะไม่มีเครือญาติที่จะคอยดูแล มันอาจจะเป็นคน อ่า อ่า เป็นประชากรแฝงที่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพและเป็นครอบครัวเดี่ยว ไม่มีเครือญาติที่จะเป็นแตกระแหงเป็น Family Tree ให้คนไข้ได้ ได้ไปใช้ทรัพยากรทางสังคมตรงนั้น
อืม
ก็ทำให้นักสังคมเองก็ต้องประเมินละ โอเคไม่ได้ก็จะมีสวัสดิการ ก็คือเป็นรัฐสวัสดิการ ก็ประสานหน่วยงานภายนอก
ค่ะ
ก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่จะคอยให้ที่พักที่ปลอดภัย
ค่ะ
เป็นบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าเป็น เอ่อ เหตุเกิดในกรุงเทพ
ค่ะ
จริงๆทุกจังหวัดมีหมดค่ะโครงสร้างนี้ที่จะคอยช่วยเหลือให้ที่พักที่ปลอดภัย
ค่ะ อืม
นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเด็กมีที่พักที่ปลอดภัยละ เราก็มาทำงานกับแม่
อืม
มาทำงานกับเครือญาติ รวมไปถึงสร้างความเข้าใจ และนำไปสู่การ เอ่อ ต่อสู้ทางคดีต่อ
อืม
มันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟมากๆนะคะ มันไม่ได้จบครั้งเดียว
ค่ะ
เพราะว่าการต่อสู้ทางคดีมันไม่ใช่วันเดียวเราได้เนาะ
ค่ะ อืม
มันมี process ของตำรวจ
ค่ะ
อัยการ
ค่ะศาลอืม
ศาลใช่ไหมคะ ระหว่างทางตรงนั้นล่ะ เราจะทำยังไงให้ผู้ป่วยของเรายืนระยะ และมั่นคงหนักแน่นมากพอที่จะต่อสู้ เพราะอย่างที่บอกคนในบ้านคือคุณพ่ออย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นพ่อแท้ๆทำ มันก็เปราะบางมากนะคะ ละเอียดอ่อนและ
แล้วมีไหมคะที่แม่ไม่เข้าข้างลูก แต่ว่าแม่เลือกยืนอยู่ข้างคนที่เป็นพ่อ?
อืม จริงๆที่ที่จากประสบการณ์พี่เกียร์ก็มีบ้างค่ะ มีบ้างแต่ว่าเราเราทำงานภายใต้วิชาชีพของเราเราเข้าใจรับฟังและไม่ตัดสินนะคะ พอเราพูดคุยกับแม่ในประเด็นนี้จริงๆ เรารู้ว่าแม่เองก็มีภาวะพึ่งพิง
อืม
หรือมีปัญหาในเรื่องเศรษฐฐานะ หรือเศรษฐกิจที่ไม่เพียงพอพ่อ support อยู่ตลอดเวลา วันนี้แม่เองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน วันนี้แม่เองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อซะทีเดียว แต่ก็อยากจะให้กระบวนการของทีมสุขภาพช่วยดูแลหน่อย เพราะเชื่อมั่นว่าศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลตำรวจเรามีในเรื่องของการตรวจ
อืม
ชุด rape kit อะค่ะ ตรวจพิสูจน์ว่าถูกร่องรอยการถูกล่วงละเมิดต่างๆ ตรงนั้นก็จะให้นิติวิทยาศาสตร์มาช่วย support ถ้าเจอแล้วว่าโอเคลูกถูกกระทำแน่ๆ แม่ก็ยินดีจะอยู่เคียงข้าง แต่อาจจะครั้งแรกที่มาเจอเราอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
อาจจะมีการต่อต้านบ้าง
ใช่ แต่ว่าพอเราทำความเข้าใจและสร้างความตระหนักรู้
ค่ะ อืม
เราสร้างธรรมชาติของเด็ก ก็ต้องมาขุดคุยอะค่ะ
อืม
พูดคุยกันว่าอ่าแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นยังไง
อืม
มันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์
ค่ะ
ในเรื่องของการมีบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่การใช้เวลาร่วมกันที่เราบอกว่าเวลาคุณภาพเมื่ออยู่กับเด็กมีบ้างไหม
ค่ะ อืม
หรือบางคนพ่อก็ต้องออกไปทำงาน แม่ก็ต้องออกไปทำงาน ลูกอาจจะฝากปู่ย่าตายายหรืออยู่ในบ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมานั่งคุยแล้วขุดขุดคุยในเรื่องของประเด็นความสัมพันธ์ สภาวะข้อโครงสร้างของครอบครัว
อืม
แล้วก็ในเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจมีไหมอย่างเงี้ยค่ะการเลี้ยงดู
อืม
การอบรมรวมถึงพฤติกรรมและพัฒนาการของเด็กเหมือนกัน ว่ามีตัวเร้าหรือมีอะไรที่เป็นสิ่งเร้าให้เขาเกิดความรู้สึกที่ว่าเออทำให้แม่สงสัยได้ว่าเออพ่อทำจริงหรือเปล่าหรือลูกคิดไปเองหรือลูกถ้าถ้าในความหมายที่คุณแม่พูดว่าน้องอาจจะโกหกก็ได้เนาะบางทีคุณแม่เขาก็ต้องบอกเราตรงๆว่าเขาก็ไม่มั่นใจอะค่ะนั่นก็คือสามีนี่ก็คือลูกเขารักทั้งสองคนนะคะแต่นักสังคมสงเคราะห์ก็ต้องทำงานสร้างความสร้างความเข้าใจให้เขาว่าสิ่งหนึ่งวันนี้มันมีที่ไปที่มานะคะคุณแม่คุณแม่ลองตรองดูแล้วถ้าวันนี้กระบวนการที่จะคอยช่วยเหลือวันนี้ค่ะ
อืม
support ไปแล้วแล้วผลมันเป็นยังไงคุณแม่ก็ต้องยอมรับนะคะแต่วันนี้เราต้องด้วยความเป็นเด็กแล้วถ้าเด็กไม่มีปัญหาพัฒนาการหรือสุขภาพจิตนักสังคมก็จะมีเหตุอันควรเชื่อเพราะเราทำงาน
อืม ค่ะ
protection
อืม
เราทำงานคุ้มครองเด็ก
อืม
เราก็จะเชื่อเด็กของเราก่อนเนาะ
อืม
ก็สร้างความเข้าใจให้กับคุณแม่หลายๆเคสก็ความเป็นแม่ค่ะมันจะมีอยู่เขาก็จะโอเคแล้วก็
อืม
คลี่คลายความกังวลในใจนะคะแล้วค่อยๆพิสูจน์ไป
อืม
มันก็การทำงานก็ราบรื่นขึ้นนะคะให้ความร่วมมือมากขึ้นเพราะว่านักสังคมสงเคราะห์ไม่สามารถทำงานคนเดียวได้และไม่สามารถทำงานเพื่อใครได้ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือ
อืม อา
เราทำงานไปด้วยกัน
ค่ะ
เขาสามารถออกแบบแก้ไขปัญหาที่เขาเผชิญและก้าวผ่านมันได้ไปด้วยกัน
ค่ะ อืม
นะคะเรามี หลากหลายงานที่เราจะคอย
อืม
support ให้เขาที่จะเผชิญ
ค่ะ
ตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ case conference นะคะถ้าเป็นเคสยากๆซับซ้อน
ค่ะ
ก็จะมี case conference กับทีมแพทย์พยาบาล รวมไปถึงภาครัฐและภาคเอกชนที่คอยมาช่วยรวมถึงกรมคุ้มครองสิทธิ์นะคะ
อืม ค่ะ
ที่จะคอยช่วยผู้ป่วยทางคดี เรามีการทำการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม
นักสังคมรวมกับทีมที่เป็นเครือข่ายที่จะคอยให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย เตรียมความพร้อมจริงๆก็มีการ เอ่อ สร้างความ สร้างความมั่นใจให้กับเขาเมื่อขึ้นสู่ศาลเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันอย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความ ความรุนแรงที่มันมีทุกรูปแบบอะค่ะ มันก็
อืม
แยกเป็นประเภทอีก ถ้าเป็นเด็กก็จะ จะเป็นอีกแบบนึง ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอีกแบบนึงนะคะ
คือจริง ๆ ที่แนนฟังนะคุณผู้ชมค่ะ แนนฟังแล้วแนนก็คิดตามไปด้วย คือคิดไปคิดมาแนนมีความรู้สึกว่า พี่เกียร์ทำงานตรงนี้แล้วพี่เกียร์เครียดไหมคะ <chuckles> เครียดไหม ถ้าต้องอยู่ตรงนี้คือเราจะต้องคอย support เราจะต้องคิดคำพูด เราจะต้องมีวิธีการในเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ คุยกับผู้เสียหาย คุยกับคนในครอบครัวดูแลสภาพแวดล้อม มันมีความเครียดกดตกมาถึงตัวเองไหมคะ
เอาจริงๆอะนะคะ อ่า ตอนที่เกียร์เรียนมา พี่เกียร์เรามีการ training อยู่แล้ว ว่าเรา เรา เรา เราสามารถมีความรู้สึกร่วมได้ แต่เราจะไม่อินไปกับเขา
อืม
นะคะ ตรงนั้นนะคะ ทำให้เราทำงานนะเครียดไหม พี่มองว่ามันมีอยู่แล้วแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับความเครียดยังไง
อืม
เนาะ เราจะจัดการมันได้แบบไหน จริงๆความเครียดที่มีมา มันก็คงจะเป็นปัญหาที่เรากังวล ว่าเราจะช่วยเขายังไง
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปต่อกับเคสแบบนี้ยังไง
ค่ะ
เคสที่มีหลากหลายมากๆอะนะคะ ทำให้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกียร์ก้าวผ่านมาได้อะค่ะ พี่เกียร์มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่คอย support ในกลุ่มงานนะคะ
อืม ค่ะ
เรามีนักสังคมสงเคราะห์ในทีม ที่จะคอยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่จะคอย support แบ่งเบาอารมณ์ความรู้สึกกัน ถ้าเป็นรุ่นพี่เขาก็จะรู้ว่า
อืม
อ๋อ ถ้าเคสแบบนี้ ถ้าเป็นพี่ พี่จะคิดหรือช่วยเหลือปัญหา
ค่ะ
แก้ไขปัญหายังไง
อืม
แต่เป็นน้อง น้องก็จะบอกว่าน้องก็เคยเจอ น้องก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้
อา
เรามีทีม
เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ใช่
เออมัน
หรือ
มันก็เลยทำให้แบบว่า คือปัญหาทุกอย่าง อย่างน้อย ๆ มันก็มีทางออก คนเรามีความเครียด ก็ต้องรู้จักวิธีที่จะจัดการกับความเครียดด้วยเพราะว่าถ้าเรารู้จักที่จะจัดการกับความเครียดของตัวเองแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ปัญหาหลาย ๆ อย่างจะไม่เกิดขึ้นตามมา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง <tsk> คือเครียดเราก็ต้องรู้จักเอาออกเครียดเราต้องรู้จักปล่อย่วาง
ออก ใช
ต้องรู้จักวิธีการแก้ปัญหาด้วยคุณผู้ชมค่ะ อะ สุดท้ายค่ะ อยากให้พี่เกียร์ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่า เอ่อ คนที่มารับบริการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือครอบครัว ถ้าหากว่าจะต้องมาเจอนักสังคมสงเคราะห์เนี่ย จะมีความมั่นใจในการทำงาน คือตรงนี้เนี่ยจะมีมากขนาดไหนคะ
จริงๆ อย่างที่บอกค่ะ ก็นักสังคมสงเคราะห์ผ่านการฝึกฝนนะคะ มีชุดองค์ความรู้ มีทักษะ มีหลักและวิธีการนะคะที่จะคอยช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเป็นระบบนะคะ
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจเองเราไม่ได้ดูแค่ประชาชนเป็นหลักเนาะ เรายังมีข้าราชการตำรวจและครอบครัวที่เราจะดูแลนะคะ ทั้งข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บทั่วไปในปัญหาสุขภาพ หรือข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บในขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ จริงๆนักสังคมสงเคราะห์เองมีบทบาทในเรื่องของการให้คนไข้หรือผู้ป่วยในกลุ่มเป้าหมายต่างๆเข้าถึงสวัสดิการการรักษา
ค่ะ ค่ะ
สิทธิประโยชน์นะคะ ในเรื่องของกรณีถ้ายกตัวอย่างอย่างข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาไม่สามารถกลับไปทำงานต่อได้ เขาจะมีสวัสดิการสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ในการทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มภาคภูมิเพื่อให้เขาได้ตรงนั้น
อืม
แล้วครอบครัวเขาล่ะ เขาจะทำยังไง เราทำงานกับผู้ป่วยและครอบครัวต่อไป แล้วก็จัดการอย่างเป็นเขาเรียกว่า long term care ดูแลไปอย่างในระยะยาวๆระยะสั้นเราดูแลอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
การสงเคราะห์ช่วยเหลือให้เข้าถึงบริการระยะยาวเราก็ต้องดูแลส่งต่อให้กับชุมชนมาช่วยดูแลนะคะ มั่นใจได้ว่าเราทำงานภายใต้สหวิชาชีพ เพราะเรามีใบประกอบวิชาชีพทางสังคมสงเคราะห์
ค่ะ
เรามีสภาวิชาชีพที่จะควบคุมดูแลมาตรฐานวิชาชีพของเรานะคะ
อืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจ สิ่งหนึ่งแต่ละครั้งที่เกียร์จะรับงานหรือรับเคสกับผู้ป่วยทุกกลุ่มเป้าหมาย การเตรียมความพร้อมของนักสังคมสงเคราะห์เองก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
mindset ของเราในการทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
จะสำเร็จไปได้ด้วยดีได้นะคะ ผู้ป่วยไว้วางใจในการให้ข้อมูลอย่างเปิดเผยได้ และการทำงานสำเร็จนั้น การเตรียมความพร้อมของเราเป็นประเด็นหลัก
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะทุกคนว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาเจอนักสังคมสงเคราะห์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าถามหานักสังคมสงเคราะห์แน่นอนค่ะว่ามีมาตรฐานมีการดูแลที่ดีอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมค่ะเราต้องหันกลับไปดูคนในครอบครัวเราด้วยนะคะหมั่นหันไปถามหมั่นหันไปพูดคุยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพราะมนุษย์เราคือสัตว์สังคม เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง วันนี้ไปเจออะไรมาบ้าง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัวนะคะอ่ะวันนี้แนนได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนักสังคมสงเคราะห์เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่ทำงานกับโรงพยาบาลตำรวจนะคะ คุณผู้ชมค่ะเวลารายการหมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมเปิดมาไม่ทันนะคะ มาเจอช่วงท้ายรายการกลับไปติดตามได้ใหม่ที่ YouTube Channel Police ที วี Media นะคะ วันนี้แนนพร้อมพี่เกียร์ค่ะ และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ